หอบทิ้งเป็นหอบเลยนี่ นี่ครับ โอ้โห ปูดำครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะพบกับผมนะครับช่างณเดชน์จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ คืออ่าเนื่องจากเป็นกลางคืนนะก็เลยพูดเสียงเบา ก็เลยพูดเสียงเบาหน่อยนะครับคืนนี้เนี่ย พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทำ อ่ามาทำคอนเทนต์แนวหาอยู่หากินนะครับแนววิถีพื้นบ้านด้วยการ เก็บหอยถ่านนะครับหรือว่า อ่าหอยคลั่งนะเป็นหอยทางภาคตะวันออกภาคใต้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับเป็นหอยน้ำเค็มเนาะตอนนี้เนี่ยที่ผมอยู่ในในในน้ำเนี่ยก็เป็นคลองนะครับเป็นคลองน้ำเค็มที่ติดต่อมาจากทะเลนะครับก็ เริ่มงมไปแล้วครับแต่ตรงนี้ยังไม่เยอะนะก็พองมให้ได้เห็นตัวครับนี่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปหาจุดที่หอยมีเยอะมากๆแล้วก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับคืนนี้ตามไป หาอยู่หากินด้วยกันนะครับคืนนี้มากับทีมงาน น้องๆสี่คนนะครับ น้องไม้น้องโอ๊ตแล้วก็น้องตุ๊กนะครับเดี๋ยว ตามมาดูด้วยกันครับนี่งมได้แล้วนิดหน่อย อ่านี่นะครับ เราก็เข้ามาเนี่ยมันเป็นคลองน้ำเค็มนะครับ เป็นจุดที่เป็นดินโคลนดินเลนเนาะ จุดก็หอยเยอะมากๆครับนี่
โอ้ยเขาจะงมหิน
อยู่กันเป็นสังคมเป็นกลุ่มๆเลยนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่ครับ
ไม่บอกอะ
เราก็จะจำจุดไว้อย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง
หิน
น้ำมันก็จะเริ่มขุ่นแล้วนะครับเพราะเราจะงมแล้วเนาะ
เอ้นี่เปลือกหอย
มองจุดมองแนวไว้ให้ดีครับนี่ เยอะมากๆครับหอยถ่านนะหอยคลั่งครับ เนี่ยลองลองเริ่มงมๆให้ดูกันแล้วนะครับ จะเห็นตอนนี้น้ำยังใสอยู่นะครับก็ จะงมเก็บหินนะเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งน้ำมันจะขุ่นหมดนะเราก็ จะเริ่มหอบหอบเก็บๆเอานะครับ ตอนนี้น้ำใสเห็นตัวก็หยิบๆไปก่อนครับ เก็บนะครับ อ่ะชน นี่ฮะ ก็จับจุดได้แล้วก็เอามือหอบมือกวาดเลยนะ ใส่กระสอบครับ ตาม ตามมาหากินแนววิถีพื้นบ้านกันนะครับเพื่อนๆคืนนี้เนาะ นี่ฮะดู เป็นหอบๆเลย นี่ครับจุดที่สังคมหอยอยู่เนาะ ก็เกาะอยู่ริมตลิ่งแบบนี้เลยนะ เยอะมากๆครับ นี่
ไม่เห็นมีเลย
ขูดเอาครับ พอดีเดินมาเห็นน่ะมันเห็นเห็นฝูงเห็นกลุ่มมันแล้วนะ แต่ว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันขุ่นเราก็เลยต้องใช้ สวิง ลากเอาครับนี่ เยอะมากๆฮะ หอยทานนะครับหรือว่าหอยคลั่ง เป็นหอยน้ำเค็มนะครับนี่ ถ้าน้ำมันขุ่นเนี่ยถ้าตรงไหนที่ตัวมันไม่เป็นกลุ่มมันห่างก็ ใช้มืองมเอาครับผมอ่ะนี่นะครับ ใช้มืองมเอาก็ได้นะนี่ เป็นกำๆเลยครับงมทิ้งนี่ อ่ะ นี่ครับอีกละ เป็นกำๆเลยนะโอ้โหโคตรเยอะเลยครับ แกงแดงกะทิสดนะแบบหอยขมหรือหอยจุ๊บแจงอะครับ อร่อย ตัวมันใหญ่อะ ยกขึ้นมาล้างน้ำครับเยอะมากๆหอยแบบนี้นี่ฮะ คืนนี้ก็ไม่ได้เอาเยอะมากนะก็เก็บแค่พอกินครับแจก ญาติญาติบ้างเพื่อนบ้านบ้างเนาะก็ เอาแค่พอกินไม่ได้เอาไปขายไปอะไรครับ เดี๋ยวดูนะครับนะ มือเปล่านะเดี๋ยวผมลองลูบลงไปนะมันจะอยู่ ตามพื้นเลนพื้นโคลนนะกันเป็นกลุ่มๆเลย
ดูหน้าผิว
ผิวผิวโคลนผิวเลนนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา นี่ โอ้ทีละเป็นกำๆครับนู่นนะก็งมกันไม่ไกลกันมากครับหนุ่มไม้งมอยู่ตรงนู้นนู่น มีโชว์สักหนึ่งกำมือไหม
เล่นน้ำเล่นน้ำ
คือคือทำท่าเหมือนงมนะแต่มันไม่งมหรอกฮะ
อันนั้นเขาเล่นนะเพื่อแบกอย่างเดียว
มันนั่งรอมันเป็นมันเป็นแผนกแบก <laughs> ดูนะนี่ฮะ
สายแบก
นั่งกันอยู่จุดเดียวนะแล้วก็งมเนี่ยครับก็เกือบจะครึ่งกระสอบแล้วเยอะมากๆครับ กินกันให้ชื่นใจนะ อ่ะนู่นนะโอดนั่งอยู่เซิงปอนะ เป็นโคนต้นปอยื่นมาในคลองนะครับมันงมมาเลยนะ
โอ้เพียบเลย
โอดนี่ก็เป็นพระเอกของเราหลายคลิปแล้วนะ สาวๆเริ่มจะติดแล้วครับ ยังโสดใช่ไหมยังโสดนะฮะโอดนี่
แต่ถ้าเกิดน้ำแห้งมันจะไม่
ตัวมันนะก็ใหญ่ประมาณนิ้วครับเนี่ย
เนี่ย
ก็จะมีหอยฝาปิดอย่างนี้นะ นี่ครับแล้วเวลา เวลาเราเอาไปแกงเนี่ยเราก็จะตัดสักให้เหลือสักสองข้อพอเนาะเนี่ยเกลียวมันนะครับ หนึ่งสองแล้วก็ตัดข้อที่สามเนี่ยฮะ แล้วก็เอาไปแกงเป็นหอยจุ๊บอะครับ สโลแกนของหอยชนิดนี้ก็คือตัดตูดและดูดปากนะครับ
ไข่กิน
อ่าเป็นหอยพื้นบ้านที่ คนตราดเนี่ยก็นิยมกินกันมากๆครับแต่ว่า
ขวดได้ไหมสักหอบ
อ่าที่อื่นๆก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่เนาะ
ได้ไหมสักหอบ
เยอะมากๆครับผม งมนี่ถ้าเราไปเจอกลุ่มมันที่มันอยู่เป็นก้อนนี่โอ้ย ถือว่าเป็นกำๆอะครับ นี่
ลูกปลาตัวเล็กๆ
ล้างน้ำให้ดี เนี่ยฮะ โอ้ เยอะมากครับผม
เขาอยากจะเจอปูตัวใหญ่
หอบทิ้งเป็นหอบเลยนี่ นี่ครับ โอ้โห ก็มีหินมาด้วยก็ทิ้งไปฮะ
อืมหอย
เนี่ยครับเหลือแต่หอย
แต่ตรงนี้ก็เยอะ
เยอะมากๆครับผม
แต่ได้ว่าน้ำมันขุ่นอ่ะถ้าเราเห็นน้ำใสๆเดินเจอมัน
ถ้าน้ำลงมันก็หาได้แล้วน้ำมันขึ้น
นี่ครับ ก็ไซส์มันก็จะเท่าๆกันนะกำลังกินเลยนี่
ตัวเองเขาได้ปลาเต็มสวิงเลย
หอยถ่านหรือหอยคลั่งครับผม แล้วแต่พื้นที่จะเรียกเนาะ จังหวัดตราดนี่ก็จะมีทั่วนะครับอ่า
อีโอมันจะใส่ทำไม กำลัง
ตรงแถบที่ติดกับทะเลมีคลองน้ำเค็มเนาะ พอหากินได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเดี๋ยวนี้มันก็หากินยากแล้วเนาะก็ มีน้อยหลายๆคลองที่เคยมีเยอะๆเนี่ยก็บางคลองก็หมดไปแล้วครับ นี่นะ ตั้งสวิงแบบนี้แล้วก็งมใส่สวิง โอดไม่ไม่ค่อยออกกล้องนะอยู่ในป่าคนเดียวอยู่นู่นนะฮะ ก็น้ำเนี่ยก็อุ่นนะแช่น้ำนี่ อุ่นดีครับผม แช่น้ำตอนกลางคืนนะกลางวันก็มาหาได้นะครับแต่ว่ากลางวันก็ มีงานมีอะไรกันด้วยเนาะก็มาหากลางคืนนะก็มันอยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ครับ
ตัวมัน ตัวมันอ้วนอ่ะดูดิ
นี่ เยอะมากๆเลย หอย
ไม่ใช่
งมสักครึ่งชั่วโมงอะครับดู กระสอบนี้
นั่น
ค่อนกระสอบแล้วครับ
ไม่ใช่นี่คือประกาศเลย
มากเลย
เนี่ยครับการหาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านเนาะพามางมหอยถ่านนะครับ กับวิถีบ้านๆแบบนี้เนาะ ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยนะ ก็หลายๆ พื้นที่นะครับยิ่ง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อาศัยอยู่ในเมืองเนาะก็ต้องมีการ กักตุนข้าวสารอาหารแห้งกันนะครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งกักตุนก็ยิ่งแพงกันเนาะก็ผมก็มานำเสนอวิธีการที่ คนบ้านนอกคนพื้นบ้านเขาอยู่อาศัยเนาะเขาก็ ไม่ต้องไปแย่งกักแย่งตุนกันนะก็อาศัยหากินไปตามวิถีเรื่อยๆเนาะ ก็ใครที่ต้องกักตุนก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ผ่านช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันเนาะ ก็ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็ ดูวิดีโอของ ช่องเราไปด้วยนะ <laughs> เกี่ยวกับการหากินในวิถีพื้นบ้านเนาะ มาดูโอดกันบ้างนะครับ วันนี้นี่ติดแหมาด้วยนะเผื่อเจอปลาเจออะไรใหญ่ๆนะครับ
รู้สึกว่าจะเจอหอยเม่นบาดมือปะ
โอดก็ต้องมางมหอยวันนี้ก็เป็นงานสบายๆนะ ดูโอดนะครับ นี่ครับ เล่นเป็นกำๆเลยนะแบบนี้เลย จุดที่หนาเนี่ยมันจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆเลยนะ เป็นสังคมหอยชนิดนี้เลยฮะ มาดูตุ๊กนะครับตุ๊กก็จะงมใส่สวิงไปเรื่อยเนาะ
เอามือกวาดใส่สวิง
อ่า นี่ฮะ ล้างสวิงแล้วก็ นี่ฮะเป็นกิโลเลยฮะ ขึ้นลอยลอยหนึ่งก็เยอะอะครับนี่โอ้ย โอเค ตอนนี้เราก็ไล่งมแล้วก็ ไล่งมทาง
นี่เอากวาดใส่สวิงอ่ะ
ทางขากลับ ไปเรื่อยๆครับ ก็กลับไปด้วยก็งมไปเรื่อยๆเนาะ
มันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอากล้องกันแล้วกัน
เพราะว่าได้เยอะแล้วฮะ เอาแค่พอกินพอแบ่งกันเนาะ ดูกระสอบของโอ๊ตกันนะนี่ นี่ฮะของโอ๊ตก็ครึ่งกระสอบแล้วนี่
เห็นแล้ว
ไปแล้วครับพอแล้วพอกินแล้วตอนนี้เนาะ ก็แบ่งบ้านพี่บ้านน้องบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านนะ แบ่งปันอาหารกันนะครับสำหรับคนบ้านนอกเนาะ ก็ เขามีนู่นเขาก็แบ่งเราเรามีนี่เราก็แบ่งไปนะ อยู่กันแบบตามวิถีง่ายๆแบบนี้ครับ
หืม
เนี่ยครับกลับมากันแล้วนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆดูฮะ นี่ โอ้ หนึ่งถังใหญ่เลยครับนี่ ก็มันเยอะมากๆอะครับก็เก็บ แค่พอกินเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่วงนี้ก็โรคระบาดเนาะก็ขอให้ เพื่อนๆพี่น้องๆผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ ก็อยู่แต่บ้านไม่มีอะไรทำก็ดู YouTube ดู Facebook เนาะ ถ้าไม่รู้จะดูช่องอะไรก็ฝากช่องพวกเราไว้ด้วยครับวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ โอเคงั้นคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ